สนามกอล์ฟหลวงหัวหินจัดดนตรีฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีค่ะ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ที่สนามกอล์ฟหลวง อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายกิจโรจนเสถียร ประธานบริหารบริษัทชีวาสม ประธานชมรมพิทักษ์หัวหินในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นประธานเปิดงานครบรอบ หนึ่งร้อย ปีสนามกอล์ฟหลวงหัวหิน โดยมีนายคณิตโชคสุชาติ ประธานอนุกรรมการภาคกลางล่างสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยนายอำนาจปั่นแก้ว ผู้จัดการสนามกอล์ฟหลวงหัวหินให้การต้อนรับ มีนายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นางอุษาพงษ์วลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน จ่าเอกแก้วคงวงศ์นายอำเภอชะอำ นางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำพร้อมสมาชิก แขกผู้มีเกียรติและประชาชนกว่า สามร้อย คนเข้าร่วมงาน ภายในงานมีนักดนตรีกีตาร์คลาสสิกจาก Yale University ยู เอส เอ จำนวน เจ็ด คน ที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกา เพื่อมาร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่สนามกอล์ฟหลวงมีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี ซึ่งการมาในครั้งนี้ก็มีเหล่านักกีตาร์ที่เป็นชาวสหรัฐ ไทย จีน และเวียดนาม ซึ่งสามารถที่จะเล่นเพลงในรูปแบบของคลาสสิก แจ๊ส ป๊อปร่วมสมัยในเพลงต่างๆ จากการฝึกสอนในภาคทฤษฎีและปฏิบัติจาก Professor เบนจามิน เวอร์เดอรี่ จนทำให้คณะจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วสหรัฐอเมริกา ในฐานะที่เป็นนักกีตาร์ของทางมหาวิทยาลัยเยล และการมาในครั้งนี้ก็ยังได้นำเอาบทเพลงพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้าชาวไทยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในเพลงเนียดาวใกล้รุ่ง มาเป็นเพลงแรกและอีกหลายๆเพลง สร้างความชื่นชอบให้กับผู้ที่ได้เข้ามาร่วมชม หลังจากนั้นนายกฤษโรจนเสถียร ประธานบริหารบริษัทชีวาสม ประธานชมรมเขาพิทักษ์หัวหิน ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะประธานในงาน ได้ขึ้นมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีให้กับนักดนตรีและผู้ร่วมสนับสนุน และต่อด้วยการแสดงของวงดนตรีชื่อดังหินเหล็กไฟ ร่วมบรรเลงเพลงต่างๆในอัลบั้มเพื่อร่วมเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปี สนามกอล์ฟหลวงหัวหิน ท่ามกลางความสนุกสนานและรอยยิ้มให้กับผู้ที่มาร่วมรับชมคอนเสิร์ต